ส้มตำหลวงพระบางเจ้านี้ ของเอ้ยเดือน ผมกินมาทุกที่ทุกทางแล้วผมว่าเจ้านี้แหละ อร่อยสุดที่เคยไปกินมาแล้วกัน ถ้ามาหลวงพระบางไม่ได้มากินส้มตำร้านนี้นี่ มาไม่ถึง อันนี้น่าจะเป็น อี พี สี่ อี พี ห้า ของการอ่า มากินส้มตำหิว มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยยังยังนุ่มกว่าเก่าเนาะ
เอ้านึกว่าเก่าอีกว่ะ
นุ่มกว่าเก่าไปเจอกันหลายปีนะ
โดยสบายดีเอ้ยเดือน
เจ้าสบายดี
มาหลวงพระบาง นี่พี่น้องตำหลวงพระบางกินกับข้าวเหนียวนะ แล้วก็นั้นไอเดือนก็จะเอกลักษณ์อย่างนึงคือเขาพิถีพิถันในการทำครับ คือเขาจะมี <laughs> ไอเดือนมาโรงเรียนมานี่หมาแล้วอ่ะไม่ได้นั่งเลย <laughs> ได้ขายดีครับตำบักหุ่งไหม
ดีคักมาเนี่ย
เออ
เออลุงเด่นมานี่มาแท้ๆมาเนี่ย
มาแล้วครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่ารถตู้นอนออนทัวร์กับครัวลุงเด่นครับพี่น้องโอ้เมื่อคืนนี่ ใครได้ดูคลิปก่อนหน้าเมื่อวานนี่ หนักหนาสาหัสเหมือนกันครับเมื่อคืนนี่ไปกินกับทีมงานของพ่อน้องแฟนต้า เห็นแกเป็นคนเงียบๆแกได้ที่มาก็สุดยอดเหมือนกันครับลุงเด่นรองเท้าไม่เอาเลยเมื่อคืนนี่รองเท้าหาย ไม่ใช่รองเท้าหายคือ ถอดรองเท้าแล้ว ถอดรองเท้าแล้ว เอ่อ ขึ้นรถมาเลยใครโทรมาเนาะผู้จัดการส่วนตัวโทรมาพอดีเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ฮัลโหล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังถ่ายคลิปอยู่พอดีว่าไงว่าไงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ได้ยินป่ะ เดี๋ยวเปิดเปิดนี่ก่อน ฮัลโหล
อะไร
ทำไมนะ
ได้กลับมาทันไหม จะพาแม่ไปหาหมอน่ะ
คงไม่ทันอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้โทรเรื่องนัดหมอแล้วกัน
อืม ไม่ได้ยังไงฉันก็ไปส่งให้ได้ หรือว่ายังไง
แล้วเธอจะไปเหรอ พอดีจะพาแม่ไปหาหมอถ้ากลับไม่ทันก็จะโทรไปนัด เดี๋ยวก็คุยกันกำลังจะไปกินข้าวอยู่
อ่าโอเค
โอเคนะ
โอเค
โอเคโอเคแล้วเรามาอยู่ข้างตลาดดาราครับเป็น ส้มตำหลวงพระบางเจ้านี้ ของเอ้ยเดือน ผมกินมาทุกที่ทุกทางแล้วผมว่าเจ้านี้แหละ อร่อยสุดที่เคยไปกินมาแล้วกัน ถ้ามาหลวงพระบางไม่ได้มากินส้มตำร้านนี้นี่มาไม่ถึง อันนี้น่าจะเป็น อี พี สี่ อี พี ห้า ของการอ่า มากินส้มตำ ที่หลวงพระบางครับ คือเจ้าไปกินหลายที่หลายร้านแล้วมันก็ไม่เหมือนของเอ้ยเดือนนี่สุดๆจริงๆครับนะแล้วก็ไปที่ไปกินที่ไทยเขาบอกส้มตำหลวงพระบางพระเบิง หรือแม้กระทั่งผมเอาไปตำกินเองรสชาติก็ยังไม่ได้ของเอ้ยเดือน เดี๋ยวตามไปดูนี่เรามาจอดรถอยู่ข้างตลาดดารานะครับ ถ้ามาไม่ถูกก็ ถามเขาว่าตลาดดาราอยู่ที่ไหนนะครับนี่ตลาดดารายังมีป้ายอยู่นะตลาดดาราแล้วก็เดินมาหน่อยมาอยู่ตรงรถเบนซ์สีดำนะครับเดี๋ยวเราเดินเข้าไปนะครับไปไปดูวันนี้ไม่ได้นัดแกไว้นะครับเพราะว่าไม่ได้มีเบอร์โทรแต่ว่าไม่น่าจะเปิดร้านอยู่นะนี่ร้านขายเงินขายคำ นะ แต่เจ้านี้อร่อยจริงผม เรียนการันตีอ่ะเพราะว่า ยิ่งวันนี้อาการออกแบบสไตล์แห้งๆหน่อยนะมากินส้มตำไอ้เดือนนี้รับรองโล่งแน่นอน โอ้ สามสิบหกขวด ใจบอดี มันใจบอดี โอ้มีหลายร้านนะเนี่ย ตอนนี้หลวงพระบางนี่ก็คนไทยครึ่งหนึ่งนะครับพี่น้อง กินจนรองเท้าแตะหายอ่ะไม่ใช่หาย เอาวางไว้หรือหาไม่เจอก็ขับรถใส่รองเท้าเปล่าขับรถกลับมาที่เลย เราก็มากันเต็มอยู่พ่อน้องแฟนต้าก็สลบเลยแล้วเมื่อคืนนี้ นี่ ตอกเล็กๆนี่แหละครับส้มตำหลวงพระบางที่อร่อยที่สุดละ เฮ้ยอยู่พอดีอยู่พอดี พี่เดือนเขา มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว โอ้หิว มาแล้วมาแล้ว
เอ้โอ้ยยัง ยังนุ่มกว่าเก่าเนาะ
เอ้านึกว่าเกาอีกวะ
นุ่มกว่าเก่าไปเจอกันหลายปีนะ
โดยสบายดีไอ้เดือน
เจ้าสบายดี
มาหลวงพระบางไม่มากินร้านนี้นี่ไม่ไม่ถึงนะ เป็นจังไงขายดีบอช่วงนี้
เจ้าเดี๋ยวช่วงนี้ก็ขายดีอยู่เด้
โอ้คิดทอดหลาย
เจ้าก็ขึ้นฮอตเรียนคือกัน เอ้ไปเห็นดนหนึ่งนุ่มอยู่เด้
นุ่มอยู่บอ
เออรอขึ้นกว่าเก่านะลุงเด่นนะ
โอ้
อืม ได้ยินอยู่ได้ยินอัน อันคนผมยาวๆอ่ะมากินวันนั้นอ่ะคนจอยๆสูงๆอ่ะไอ้อย่างนะคนทางเชียงใหม่นะ
อ๋อไข่นอ
เพิ่นว่าเพิ่นเจอลุงเด่นนะนะ
ที่เป็นวัยรุ่นใช่ไหม
มันมีลูกน้อยคนหนึ่งอ่ะ
ไม่แต่แต่ว่ามันนั้นผมเจอคนตรงตลาดมืดเขาบอกไปตามตามรอยโรงเรียนไปกินไอเดือนมาแล้วนะเขาว่าคนไทยคนเชียงใหม่
แม่นคนคน แม่นคนเชียงใหม่ คนจอยสูง
จอยจอยสูงโดยเดิน
มีผมยาว
อ่า
อ่าแกกลับแล้วแกเอาไปสิบหก
อ๋อเขาแกบอกพรุ่งนี้ก่อนจะกลับจะมาซื้อส้มตำไอเดือนกลับอีก
แม่น
อร่อยจนต้องซื้อกลับบ้านเชียงประเทศไทยเนี่ยนะ
มันเอาไปสิบหกอะวันนั้นอะ
สิบหกถุงเหรอ
สิบ
สิบถุงป่ะโถ แสดงว่าต้องอร่อยมากคนเชียงใหม่นะครับบอกมาน้องมันเขาถ่ายรูปกับผมอยู่วันนั้น
ต้องทอนสิบแปดนะลุงเนาะ ต้อง สามสิบ สามสิบแปดเนาะเดี๋ยวเติมพันหนึ่ง
คนนี้ใช่ลูกสาวไม่ไม่ใช่ลูกลูก ลูกสาวอีกคนหนึ่งไปไหนละ
อ๋อแกไปทำงานอยู่ไปค่ายข้องอยู่บ้านแอนพุ่นอะ
โดยขายยังนะ
อัน มันเป็นปั๊มน้ำมันมันเป็น
อืม
gift shop อ่ะ
เนาะ
อืมวันนี้ลุงเด่นจะมากินตำๆเนาะ
ตำตำตำกินตำอย่างเดียวแหละ
ตกก่อน
ไปกินตอนข้างนอกหน่อยก็ไม่เหมือนฝีมือไอ้เดือนอีกคือเก่า
นี่คือว่าเดือนอยู่เนาะลุงเด่นก็ว่าลุงเด่นมาคือบ่เห็นมาห้าเดือนกินเผ็ดอยู่บ่
โดย อ่า เผ็ดๆเลย
เอาเนาะวันนี้เนาะ
ไปจะไปซื้อ ไก่บ่หรือว่าปลาปลาปิ้งนี่บ่
เอาบ่
เอา
เอามันเป็นตัวนะ
ไก่นะ
ไกลๆนะ
ปลามีบ่
ปลาก็เป็นตัวเหมือนกัน
ปลาไข่ยังมีบ่ปลาตะเพียนปลาอย่างนั้นที่เป็นที่เป็นหิมหีบมันน่ะมีบ่
บ่มีอ่ะ มีแต่ปลานิ่นนะยามนี้อ่ะ
อืม
อืม มากี่คน
มาคนเดียว
อืม
เอาท่านใส่เลย <laughs> เอามาเบิ่งทีมันดูวิธีการทำดีๆมันทำไมไม่มันก็อันเดียวกับบ้านเรานะทำไมรสชาติไม่เหมือนบ้านเราผมไปทำหลาย กะปิ ผมพยายามไปทำนะนี่น้ำปูน้ำปู
มื้อนี้ มื้อนี้น้ำปูอ่าน้ำปูนี่แซ่บนะมื้อนี้นะอืม
อืมด้วย
มีกระเทียมต้องใส่กระเทียมบ้านเฮาเด้อ
กระเทียม ต้องใส่กระเทียมไทยอืม
กระเทียมหัวน้อยอ่ะกระเทียมบ้านเฮานี่แหละ
ก็ใส่แค่นี้เองนะผมก็ไปอาจจะอยู่ที่ร้านปลาร้าหรือเปล่าพยายามก๊อปปี้ไปทำหลายครั้งแล้วก็ไม่เหมือน หรือว่าอาจจะสับมะละกอไม่เป็นเหมือนที่นี่ <laughs> ใส่มะเขือเออใส่แต่ว่าต้องใส่มะเขือม่วงเข้าไปหน่อย
ใช่อะ วันนี้ใส่มะกอกก่อน
อ๋อใส่มะกอก
มันมีมะกอกระยามนี้
วันนี้มีมะกอกสดนะ ช่วงนี้มันออกระบอกมะกอกหน้านี่เนี่ย
มีเนี่ยต้นอยู่ถึงหัวเดือนนี่ก็แม่นมะกอกอ่ะ
อืม
น่ะลุงเด่นมาละมานะเนี่ย
ลูกค้ามาเลยมา
ลูกค้ามา
เขาโทรออเดอร์ได้นี่ได้เดือนรับออเดอร์ตลอด
ฮัลโหลเจ้า
เวียว่าไงเออเว้ยได้เด้อเอาไว้อยู่บ้านลุงคือเก่าเด้อ
น้ำปู น้ำปูปลาแดกบ่ใส่คือเก่าเนาะ
เออแม่แหละ
แล้วเส้นที่นี่
เออเดี๋ยวลงไปให้
เอกลักษณ์ของหลวงพระบางก็คือเส้นต้องเส้นใหญ่ๆนะครับ
เส้นใหญ่เส้น
เส้นเส้นมะละกอต้อง
ประมาณนี้
ฝานให้มันเป็นแบบแบนๆใหญ่ๆ
ประมาณเนี้ย
นี่
นี่ลงเดินจะมะนาวก่อน
ตามด้วย น้ำมะนาว
น้ำมะนาวสดนะ
ต้องใช้น้ำมะนาวสดแล้วก็นี่ อันนี้อีกอย่างนึงคือปลาร้าของนี่
มีปูปลาร้า
ไม่เหมือนที่อื่น หอมนัวแล้วก็มีกลิ่นปูหน่อยๆมันคงจะอยู่ที่ปลาร้านี่แหละที่เอาไปทำแล้วไม่เหมือนเนี่ย อืม น้ำลายแตกปี๊ดเลยอะกินปลาร้าเข้าไป ปลาร้าผสมปูหน่อย ฟังเสียงครกครับ
และตกลงโรงเรียนเอาบ่อปิ้งไก่อ่ะ มันเป็นตัว
เอาก็ได้ อืมไก่ตัวหนึ่ง
ข้าวเอาข้าวน้อยเอาเนาะ
เขาน้อยเดียว
ตัวจะไปซื้อไก่ให้โรงเรียนตัวหนึ่ง ก็เอาข้าวให้เราจะประมาณห้าพันก็พอละกินบ่หมดดอกไล่ก็ที่ใด
ด้วย
โรงเรียนซิมเนาะ
นะ
เอาซิมรสชาติก่อน
ปกติไม่ต้องชิมนะแต่ว่าถ้าให้ชิมก็จะชิมอยู่ ตำหลวงพระบางก็จะออกสีหน้าตาดำๆหน่อย ก็ใส่น้ำปูครับมาในซื้อน้ำปูกลับบ้านหลายอยู่ อืมครับ
ยังได้รสชาติเก่าอยู่บ่
อืม
เอาไก่ตัวหนึ่งกับข้าวแต่ห้าพันพอ
เออ
ถามเผ็ดแห้งกับปลาแดก
แซ่บสะใจ
อืมบ่บ่บ่ทาก็ได้เอาปกติก็ได้
อืม เอาไก่ทาปลาแดกบ่
มีมีนะ
เอาปลาแดกกันดีกว่า
เออเอาทบทาปลาแดก
อืม
เออเออตัวนั้นก็ได้อันนั้นเขาเอิ้นไก่เครื่องนะ
ดูด้วย
เอาข้าวแต่ห้าพันก็พอ
ห้าพันพอ โอ้อร่อยมาก อืมรสชาติเหมือนเดิมเลย
บ่เปลี่ยนเนาะ
เวลาไปไหนมาไหนเวลาคิดถึงอยากกินตำหลวงพระบางก็คิดหาแต่ร้านนี้แหละ พอไปตำเองก็ไม่เหมือน
ลุงเด่นซื้อน้ำปูเท่าไหร่โลเท่าไหร่
ผมซื้อเป็นเป็นกระปุกกระปุกเล็กๆอ่ะ
เท่าไหร่
กระปุกละสิบพันมั้ง
มันก็อร่อยอยู่บ่
อร่อยอยู่
อืมของเดือนซื้อมาเช้าแสนห้าเนี่ยเดือนให้ดู
ของแท้เลยเนาะ
แซ่บขนาด
มันคือเมื่อคืนผมก็ไปตำกระแซบไปด้วย
เมื่อคืนนี้ก็ตำ
เมื่อคืนไปตำกินตำกระท้อนใส่แตงกวาครับนี่นี่มาดูส้ม
เนี่ยของเดือนเมื่อเช้านี่
กิโลแสนห้าวะ
แม่น
กิโลสามร้อยเนาะ
แม่นแซ่บนะ
อืม
หอมแบบ
อืมของแท้
เย้ายวนจิตใจดี
โดย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปเบิงอีกรอบอยู่ซื้อเจ้าไหนอ่ะ นี่พี่น้องตำหลวงพระบางกินกับข้าวเหนียวนะ แล้วก็ร้านไอเดือนก็จะเอกลักษณ์อย่างนึงคือเขาพิถีพิถันในการทำครับคือเขาจะมี เขาเรียกว่าอะไร ผักบุ้งของแกนี่ก็คือจะพิถีพิถันในการนะให้ลูกค้ากินไม่ได้ให้เป็นต้นๆนะก็จะมีเวลาแล้วก็เอามาทำอย่างเงี้ย แล้วจะกรอบมากผักบุ้งที่นี่ครับ
ลุงเด่นเอานี่หน่อยเนาะ
โดยเอาแค่หมูสักอัน
ขนมจีนเด้ข้าวปุ้นเด้
เอาแต่ข้าวเหนียวกับไก่พอแล้วครับ
เนาะเอาข้าวปุ้นเนี่ยเราก็แล้วเนาะ
โดย ตัวนี้เปิดเปิดมากี่เดือนแล้วเนี่ย เปิดมากี่เดือนแล้วตอนตอนตอน
โควิดเดือนเปิดเดือนเดือนสิบเอ็ด
เดือนสิบเอ็ด
อืม
อืม
ก็ไล่เดือนอยู่นะ
เจ็ดแปดเดือนแล้วเนาะ
แมน
คนไทยก็ตามมากินเรื่อยๆเนาะ
แมนเปิดเปิดด่านปุ๊บคนไทยมาก่อนหมู่เลยนะ
อืม อ่า
เออแล้วมีต้องผู้เมีย อาทิตย์แล้วก็มาก็มามามาห้าตามรอยลุงเด่นมา
อ่า เลย
แล้วก็แต่ว่าเมื่อก่อนนี่ก็มา
ครับ
ก็มาทุกวันแต่ว่าบ่ไล่
อ่า
อืม
แซ่บร้านนี้เมื่อกี้ชิมแล้วอร่อยมากคือ ทั้งได้ความเผ็ดความเปรี้ยวความหวานความนัวครับบอกไม่ถูกอะแต่ว่า เอาข้าวเหนียวจ้ำไปนี่ก็อิ่มแล้วนะข้าวเหนียวจ้ำน้ำน้ำน้ำเนี่ย ทำเหมือนง่ายๆแต่ไม่เหมือนครับ โอ้ยพูดแล้วน้ำลายไหล อืม รอกินส้มตำได้เดือนมาสามปีแล้ว
น้องบ่ได้มาสามปีนะ
<laughs> มาได้มาสามปีแล้วหลวงพระบางครับวันนี้มาถึงแล้วก็ กินให้มันหายอยากไปเลย คือคือถ้าสั่งกลับบ้านนี่แยกแยกน้ำแยกอะไรเนาะคือเอาเขาเอากลับสิบถุงเลยอ่ะ อืม
กินให้กินให้
มันเก็บได้กี่วันอ่ะทำไมถึงเอาของเอากลับบ้าน
โอ้เก็บได้หลายวันอ่ะมีแต่เส้นมันเนี่ยบ่ได้อ่ะเอาแต่เส้นไม้ใส่เอาไปซอยเอาเส้นไม้ใส่
เอาไปซื้อเซ็ตเอาที่บ้านเราของเราก็ทำน้ำไป
ได้ แมน
ถึงก็ไปคลุกกับคลุกกินเลย
ได้อืม
อืม อร่อยขนาดไหนคิดดูครับ ก็ พี่น้อง เอฟ ซี โรงเรียนเขามากินทีเดียวปกติกินก็คืออิ่มไปนี่เขาเขาเอากลับอีกสิบถุงอ่ะคิดดูรสชาติแล้วกันว่า มันเป็นยังไงเขาถึงเขาถึงต้องซื้อกลับอีกสิบถุง ครับ
มาถ้าหน้านี่จะมีบันนังแล้วนะ
อืม
เดี๋ยวจะเสร็จบันนังเนี่ย
อืม เดือนแกกำลัง
อยากงานออกขอเติมอีกนิดนึง
ต่อเติม
แขกมาไล่ช่วงนี้มันบ่มีบันนัง
อืม
มันจะต้องยื่นไปกำลังแปลงอยู่
ผักบุ้งกรอบ
ใกล้
เดี๋ยวผมอาจจะเอากลับอยู่ ซื้อไปฝากผู้จัดการส่วนตัวด้วยถ้าถ้าผมจะกลับมาไหนไม่รู้อะก่อนกลับก็จะโทรมาจอง สี่สักห้าถุงสักห้าชุด ล้ำ ล้ำจริง อร่อยดี
โต อืมเอาเบาโต
กรอบกรอบ
เอาคือเหมือนวันนั้นแซ่บ
อืมแล้ว
อ๋อข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็ค่อยจะฮ้อนจังไง
ไข่น้อยตุ้งตุ้งตุ้งเต้งอยู่ เป็นเสียงก่อน
เป็นเป็นเป็นโอ้ยแกะมาเป็นตัวให้เลยเนี่ย
มันตัวนั่นแหละมั้ง
อืม
เดี๋ยวกินหมดไปเที่ยวน้ำตกไปกินต่อ
โรงเรียนจีกเอา
อืม กินเอาเลยนะโอ้ไก่ลาบไก่บ้านเป็นตัวเลยครับหมัก หมักปลาร้าหมัก เรียกไหมเดี๋ยวกินข้าวน้ำกันเด้อ
เอาเดินกินแล้วมาเนี่ยกินแล้ว
กินได้บ่ ไก่ย่าง ข้าวเหนียว อืมติดไก่กับเป็ดแซ่บ
กินเล่นๆไปเที่ยวน้ำตกนะ
ครับเราจะไปไปหาที่เย็นๆซะหน่อย ไปแช่น้ำก่อน
เออมันมันนั้นอันมันนั้นเป็นต้าก็มาตำ แต่แต่แกก็ท่ามห้าอยู่นะ
อืม
ลุงเด่นมาเที่ยวนะมาห้าแล้ว
เมื่อวานเราก็ไปเจอแกก็ไปกินกับแฟนบ้านแหละ
น่ะเออวันนั้นแกก็มานี่ถ้าท่ามห้าอยู่ว่าลุงเด่นมาห้าอันก็มาบ่วะนี่เห็นมามาเที่ยวหนึ่งคือบ่เห็นมาห้าว่ะ
อืมอร่อย มาหลวงพระบางมันมากินส้มตำเมื่อเดือนนี้มาไม่ถึงหลวงพระบางเลย จริงๆอร่อยมากครับ ถ้าจะให้ดีพกน้ำปลาร้าไปด้วยล่ะ น้ำเอามาปรุงแต่งไหมหรือว่า
อืมนี่แบบบ่ได้แต่งเติมเนาะแต่ว่า ก็บ่ฮู้แหละแต่ว่ามาหาในเรือนแล้วมันแซ่บอ่ะ
อืม ครับอีนี้
เมื่อนั้นก็มีมีคนแซดมาอยากได้น้ำปลาร้าเดือนหมดวันนั้นแขกหลายหลาย แกอยากได้น้ำปลาร้าเดินไปตอนเช้าแกมาเอาไปแล้วซ่องทุ่งใหญ่ๆอ่ะ
อืมโลโลเท่าไหร่
เดือนเฮ็ดให้เจ้าทุ่งละสาวพัน
อืม
อืม ทุ่งละสอง
ก็ใส่ตำบักหุ่งอย่างเดียวบอกเอาไปใส่แกงใส่ยังบอกคือเนาะ
ได้ได้กะ
ไอ้คือกันบอก
อืมได้คือกัน
โอ้มีแห้งครับ ผมจะอยากเลยอะ ผมจะอยาก ส้มตำอร่อยมาก ไปกินมาทั่วแล้วเขาไปขายที่ไทยก็เยอะ เขาไปตำเองก็บ่อยแต่ก็ไม่เหมือน หรือว่าอยู่ที่น้ำปูด้วยไม่รู้น้ำน้ำปูแท้ น้ำปูแบบดีมาก
ถ้าลุงเด่นได้ได้ก็ป้าเดือดซื้อให้ก็ได้นะ
น้ำปูนะ
เออป้าเดือดซื้อมือลุงเด่นก็มาเอา
ให้วันไหนจะกลับเนาะ
ลุงเด่นจะกลับวันไหน
เดี๋ยวผมจะขอวอทแอปไปเนาะ
ได้กะ
ถ้า
แม่เดือนนำมาเมื่อเช้า
กิโลสามร้อย
แสนห้าเราเอาแสนหกเดือนต่อได้แสนห้า
นะฮะ
เฉพาะของเรานี่แซ่บ
อยู่ตรงตลาดเช้ามันปะ
แม่น
กิโลประมาณสามร้อยครับเอาอยู่เอาเอาถุงนึงแล้วเงินซื้อมาเลย แต่ก็ฝากมานี่แหละ
อืม มื้อแล้วเดี๋ยวซื้อมาให้
แต่ผมก็พักอยู่หลัง ไอ้ หลังตลาดนั่นแหละแต่ว่าไม่รู้มันอยู่ร้านไหนมันมีหลายร้านเนาะ
แม่นปกติเดือนซื้อเท่าน้อยๆมาตามเนาะครึ่งกิโลให้มันก็เอานำ เจ็ดสิบห้าพันกับแม่นเนาะต้องเจ็ดสิบสี่เนาะแสนห้าเนาะเอาเจ็ดสิบห้าพันแล้วมันมาตำได้แต่วันเดียว คุ้มมื้อนี้เดือนเอามาโลนึงน่าจะ
กิโล
น่าจะเกินโลพอใส่กลับมันเต็มอ่ะ
ที่นี่กิโลสามร้อยบ้านเรากิโลห้าร้อยครับแล้วมัน มันไม่การันตีด้วยว่ามันจะ
แซ่บบอ
อืมโดย นี่กิโลสามร้อยพอซื้อซื้อไปกินอยู่ กิโลสามร้อยกว่าบาท
ซื้อไปกับ
อืม กินวงไงแล้วเอาข้าวกินกับข้าวคำหนึ่งนะ ลองกินนะปูเลยจะรู้เลยครับว่าแท้ขนาดไหน เนี่ยผมเอาข้าวเหนียวขวดแล้วเลย อืม
เนี่ยเนี่ยเอาตัวเอาตัวข้างๆเนี่ย
โดยโดยโดย
ข้างๆเนี่ยอ่าตัวนี้ตัวมันเป็น
น้ำปูครับ นี่นะ
อืม
โอ้นุ่มๆพอดีนี่อ่ะ
แม่เนียนๆนี่อืม
อืม น้ำปูครับพี่น้อง
มันหอมอยู่บ่
อืม อืม
หอมปูบ่
หอม
ถ้าถ้ามันถ้ามันเป็นปูนักๆมันจะออกคมๆนิดนึง
นี่
ในคอ
อ๋อผมนิดนึง
เออใช่มันจะคมในคอนิดนิดนึงแมน
แซ่บ
แต่ว่าเราตำซีเจลแล้วมันก็บ่คม
อืม
อืมน้ำปูมันจะต้องคมในคอนึงเขาใส่ไล่เท่านั้นมันจะคมจะฟาดไปเท่านั้น อืม
อืมอร่อย จะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว พอดี นัดกับเขาไปไปถ่ายทำกันไปไปเล่นน้ำกันก็เลย เดี๋ยวจะอิ่มก่อน วันนี้ตื่นมาแห้งมาก คิดส้มตำคิดถึงหน้าส้มตำคิดถึงหน้าไอ้เดือนอย่างเดียวเลย
<laughs> ตับใจยังขึ้นฮอตเดือนอยู่
อืม อืม ครับ เนี่ยน้องข้าวข้าวเหนียวเนี่ยจ้ำน้ำจิ้มเขาเลยนะ คนไทยมาซื้อทีกลับบ้านสิบถุงคิดว่าอร่อยขนาดไหนอ่ะ คนเชียงใหม่ กลับไกลด้วยกลับเชียงใหม่นู่นน่ะ
เสียดายบ่มียนต์คันมีเครื่องบินเนี่ยโอ้ได้ไปไล่ ตรงนี้ได้ค่ายดีดีได้ค่ายเครื่อง
อืม
ค่ายไฟฟ้าไล่
น้องนาน้อยก็บ้านอยู่ในซอยนี้เนาะ
แม่น
แต่ตอนนี้น้องนาน้อยไปเรียน
ไปเรียนต่ออยู่เวียง
ไปเรียนตอนในเมืองเรียนกัน อืม
เอาสามพันสองกับสองเนาะ
ชาวหลวงพระบาง งามงาม สวยสวย
ไม่ให้เพชรบลู เป็นธรรมดา น้ำปูปลาแดกลูกใส่เลยเนาะ ใส่ครบเลย
อืม วิถีพิถันในการทำมากมั้ย
ล้างเงินน้อยมาถอน ขาย
สมใจอยาก
เด็ดไม่หมด
แต่แต่หลวงพระบางช่วงนี้ไม่อากาศไม่ค่อยเย็นนะถ้ามาหน้าหนาวจะเย็นมากมาช่วงนี้ก็อากาศเหมือนไทยเลย อากาศเหมือนเชียงใหม่เชียงรายอ่ะ อากาศเหมือนแถวบ้าน
รถย่างอะไรนะ
ดีเลย
บอกให้เกะอ้อ เกะอ้อไหมเกะเปลี่ยนไป
สมกับที่ลุงเด่นไม่ได้กินส้มตำหลวงพระบางสูตรเอ้ยเดือนมาสามปีครับพี่น้องก็ซัดสมุดจานครับเมื่อคืนนี้ก็จัดหนักกันหน่อยวันนี้กินส้มตำอร่อยมากนะครับก็นี่สั่งฟู้ดแพนด้าได้ด้วยนะครับที่ร้านนะครับก็ใครมาหลวงพระบางลองมาแวะชิมได้นะครับส้มตำเอ้ยเดือนนะครับอยู่หลังตลาด ได้แล้วบอกอ่านไปกระติดตามอยู่ คิวมารอแน่นเบิร์ดนี่สาวๆถ่ายนิดนึงถ่ายแป๊บๆนะนี่สาวๆเอาเราเห็นแล้วไก่ให้เลยน้องเขาเลย กินคนเดียว
ขอบใจลุงพันแดลูก ขอบใจลุงพันแด
เลยเลยเลย
ลุงเด่นเดพากินพาเที่ยวเดเข้าเบิ่งแม่
เดี๋ยวพาไปเดินลงยูทูบนะนะ
เดี๋ยวเราพาไปลงยูทูบเดี๋ยวเราไปพาไปไหน
อ่าน้องเขามาพอดีน่ากินเลยลุงลุงอิ่มแล้วลุงอิ่มแล้ว
ช่องเพื่อนดัง
เดี๋ยวลุงเด่นนางตังฮั่นลุงเด่นนางตังสูงฮั่นเอาเข้าสู่หมั่งสู่สาว
ลุงอิ่มแล้ว นะ เออนี่นะ นี่ สาวหลวงพระบางมากินส้มตำครับ ส้มตำไปเดือน คือโรงเรียนที่นี่เขาให้ออกมากินข้าวข้างนอกเนาะ
แม่เราพักเที่ยงมากินข้าวนอกไปเงื่อนได้เด้
อ่า โดยถ้าเป็นโรงเรียนไทยนี่ห้ามออกนะ ห้ามออก <laughs> ถ้าออกแล้วมันจะไปเข้าโรงเรียน
โรงเรียนลาวนี่พักโรงเรียน
เออ
เที่ยงเราไปบ้าน
สาวๆมากินข้าวกัน
ถามว่ามันหมัก
บอกว่าเอาน้ำตาลกับ
ของจิ้มก็ยังไปซิม
ไอ้ตำลูกตำอะไรวะอันนั้น
ไปซิมกันนะ
บอกเอาอันมังนาวเสียเด เอาจานให้
เดี๋ยวอันนี้เก็บให้กันนะ นี่ของผมเก็บเลย ขายดีมากพี่น้อง
เอาตังมา
ลูกค้าก็มาตลอด
ได้บ่ได้ ป่าทางทาง
สุดยอดหอมน้ำปลาแดกเนี่ย
แต่สักห้องเลยนะเอากินก่อน นะบริษัทตอน เลยเลย
ก็เพื่อนๆ เอฟ ซี ไทยมาก็ลองมาแวะชิมดูนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนส้มตำไอเดือน อยู่ขนาดอยู่ไทยไปตามเขาบอกละมีตำหลวงพระบางผมก็ตามไปกินนะไม่เหมือนเลย
บ่เมื่อน่ะ
<laughs> เมื่อคืนเลย
คือเนาะ
ไม่คือ ผมเอาไปตำเองก็ไม่เหมือน
เออ
เดือนก็ตำเองก็ไม่เหมือน
เดือนเอาอะไรให้เด็ก
เอาเนี่ยลูกไม่ถูกไม่ถูกกับ
เสีย
ไม่ถูกทางล่างลูก
สาวๆมากิน
จบอะไรได้บ้านี้
เฮ้ยเดือนมาโรงเรียนมานี่หมาแล้วอ่ะไม่ได้นั่งเลย <laughs> ยังขายดีครับตำบักหุ่งไหม
ดีคักมาเนี่ย
เออ
อ่าลุงเด่นมานี่มาแท้ๆมาเนี่ยอืม
ดูมารอต่อเลยคิวซื้อกันนี่ครับ
รอคิวเลย
ขาย ขายดี
อ่าเขาเพิ่นเมื่อกี้เป็นมาบนไซนี่ก็บนไซปะบนไซปะบนไซน้ำปูจำบอกว่า
อืม ขายดี
บ่ไปแล้วเนาะ นั่นเมื่อกี้นะเพิ่นมาบนไซน้ำปู
ส้มตำก็ต้องสับตลอดครับพริกก็ต้องเด็ดตลอด ต้องมีคนช่วยสามสี่คนนั่นแหละร้านส้มตำไอเดียเนี่ย ขายดีโคตร
ไอ้ตัวเล็กมันสอนมะฮุงเป็นแล้วอะ แม่นบอกว่าเจ้าบนไซน้ำปูไหมน่ะ ใส่ครบอ่ะ
นี่นะครับพี่น้องเทคนิคการฝานมะละกอที่นี่นะครับ เส้นยาวๆเอาเอายาวๆที่เลยบ่ กินมันก็ มันที่คาดบ่ยาวจังซี่เลยบ่ <laughs> ได้กันเนาะเออเอาไปลูกค้าดีจะจะหมดละ
มาปักตืมลูกอ่ะปัก
ลูกค้าอีกเดือน
ไปไปไป
หลายครั้งพี่น้อง ต้องช่วยกันสับสองคนเลยนะเนี่ยดู อ๋อมันต้องสับสับสับอยู่ผมผมว่าไม่สับนะผมไปทำที่บ้านมันก็ไม่เป็นเส้นยาวอย่างเงี้ยหรือมันอยู่ที่มีดมีดขูดหรือเปล่า
แม่แหละอันนี้มีซ่องคม
เดี๋ยว เดี๋ยวได้ซื้อมีดอย่างนี้กลับบ้านด้วยเนี่ยมีดอันเนี้ย แต่ไปตำที่บ้านก็ไม่เหมือนไอเดือนอีเดือนคือเขา
มันคือค่อยเดือนที่เก่าเลยเนาะ
เอาไปตำเองกับบะแซบคือไอเดือนตำ มีค้าเข้ามาเต็มตลอดนะ แล้วพี่น้องเดี๋ยวโรงเรียนก็จะเดินทางกันต่อเดี๋ยวไปไหนรอติดตามนะครับพี่น้องเนี่ยขอบคุณด้วยเดือนหลายๆเด้อเดี๋ยวเช็คบิลได้เลยเช็คบิลได้เลยแล้วก็ใครผ่านไปผ่านมาแวะมาชิมได้ครับหลังตลาดดารานะหลวงพระบางครับรับรอง มากินแล้วติดใจแน่นอน อืม ตัวเขาให้ อืม
เอออย่างข้อข่าวซ่านนะลูกเด้อมาให้แม่เด้อข่าวซ่านนั้นซ่องกบ
อืม อันนี้ไม่ใส่น้ำปูเนาะ
บ่ใส่น้ำปู
ใครไม่ชอบน้ำปูก็ไม่ต้องใส่ก็สั่งได้นะครับ อ๋อสุดยอดครับอากาศหลวงพระบางวันนี้อบอ้าวนิดหน่อย ก็อร่อยถูกใจแน่นอนครับเมื่อกี้ก็มีคนไทยอีกพี่เขามาอีกสองคนนะครับเป็น เอ่อเป็นคนไทยเป็นผู้จัดการระดับไอ้ ลงลงรถมาต้องดูเขาเรียกเล่นหุ้นอ่ะ ต้องดูกราฟดูนี่ตลอด โอ้รถเบนซ์ไข่นอสวยจังเลย มา กินส้มตำเสร็จเดี๋ยวมาซื้อรองเท้าแตะสักคู่ก่อน คือเมื่อคืนนี่ถอดรองเท้าไว้แล้วก็ได้ที่ขนาดไหนแบบไม่ใส่รองเท้าก็ขึ้นรถอ่ะ <laughs> คิดว่ามันอยู่ในรถเมื่อคืนคนมันเยอะคิดว่ามันอยู่ในรถ บอเขาลงรถหมดแล้วไม่มีไม่รู้ไปถอดเป็นตรงไหนอยู่ตรงท่าน้ำนะครับเมื่อคืนจะไปหาซื้อรองเท้าแตะสักคู่ก่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอาจจะไปเล่นน้ำไหมครับผมผมว่าจะไปอาจไปเที่ยวน้ำตกกันสักทีนึงแหละอากาศเย็นๆนะไปหาซื้อรองเท้าแตะเมื่อคืนของผมก็รองเท้าตัวนี้แหละ สีดำนี่แหละผม <laughs> ตัวนี้เลยสั่งมาจาก Lazada มั้งเลยซื้อน้องฝ้ายเขาซื้อให้มั้งแต่ว่ามันเป็นสีดำแต่เมื่อคืนนี่ที่นี่อยู่แสนเขาลดให้เหลือแสนสามก็ประมาณสัก สองร้อยสองร้อยหกสิบ ซื้อซื้อที่ไทยสองร้อยเก้าสิบ ไม่ถูกกว่านะ แสนแสนสามครับ เสียค่าจอดรถอีกห้าห้าพันกีบนะนี่ครับก็ รองเท้าแตะไปเล่นน้ำโรงเรียน ตลาดเป็นบ้านของของไทยเนาะ
ใจอันอื่นนี่พอแล้วเปล่าเลย
อืม นี่นะ
โดยอันนี้
ซื้ออันหนังพระจี กลับบ้านก่อนที่หลวงพระบางนี่คือขึ้นชื่อครับเขามีแบบเส้นสาวๆชอบกินได้ไปร้านอาหารเนาะ
โดยร้านอาหารอันนี้
กินเออ
กินแกมแล้วข้าวแกมแกมเบียงแกมเหล้าได้
เยอะนี่นะ ถุงละร้อยครับถุงละร้อยบาทหนังยำเอาไปทอดได้เอาไป เป็นของฝากหลวงพระบางแหละ
ร้อยกว่าร้อยกว่าน้อยหนึ่ง
ร้อยกว่าบาท ร้อยกว่าบาทแต่อันนี้อันนี้หกสิบพันบ่
โดยหกสิบพัน
มันบ่คือกันบ่ครับ
ครับ
อันใหญ่ๆนี่
แล้วรสชาติคือกันเจ้าแต่ว่าอันนี้ อันนี้เขาได้จี้ได้ เจ้าไปจี้ได้จี้ได้ปิ้งได้ เขาปิ้งห่านปิ้งซะยัง
อันนี้ก็เอาไป ทอดได้เหมือนกันอะถ้าเราจะซอยเนาะเอาไปหั่นหั่นคือจังซี่บ่หรือมันเหมือนกันบ่
โดยโดย แม่นแหละเหมือนกัน
เอาอันนี้อันนี้อ่ะ
เอาตัวนี้เนาะ
โดยอันนี้อันหนึ่ง
เอาตัวนี้แบบนึงเนาะเอาหนึ่งบอก
นะเอานั่นเนาะ
โดยเพราะว่าเขาเฮ็ดหกมัดเลยเขาบ่ได้เฮ็ดห้ามัด
เลย ห้าหมื่นห้าสิบพันก็ร้อยกว่าหน่อยๆ
ร้อยกว่าแม่นแหละ คันห้ามัดเราเขาจะจะค่าสี่สิบห้าอันนี้เขาเฮ็ดหกมัดเลย
อืม
อาจจะแถมให้มัดหนึ่งอีกเพิ่มมัดหนึ่งอีก
มีของฝากหลายอย่างเนาะถ้ามาหลวงพระบางช่วงนี้ก็มีแจ่วบอง
โดย เจียวบองเอาเจียวบองได้บอก
มีเยอะ บอเอาแต่นี่แหละ
เอาอีหลุดเจียวบองให้คันเอาเจียวบองนะ
เอาแต่นี่แหละทางควาย
โดย
ของฝากครับตลาดโพสีเดี๋ยวเดิน เดินแป๊บนึงเด้อ
ใส่แกน
มีโอกาสก็มาเที่ยวหลวงพระบางกันได้นะครับพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รถตู้นอนออนทัวร์กับครัวลุงเด่นเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพรุ่งนี้จะได้ของแปลกๆกลับบ้านด้วยจะเป็นอะไรรอติดตามนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ